สวัสดีค่ะ 558724 นางสาวลัดดาพรสุขกองนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการ trade in trade up นะคะที่หน้าร้านว่ามีสิทธิพิเศษหรือว่ามีขั้นตอนใดๆบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการ trade in 8 ขั้นตอนในราคาเดียวนะคะสำหรับ Samsung Galaxy S21 Series ทั้ง 3 รุ่นของเรานะคะ แล้วก็ยังได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 2,000 บาทนะคะ ถ้าหากลูกค้าอยู่ใน 8 ขั้นตอนนี้ก็คือผ่านนะคะ เป็นเกรด A แล้วก็ยังได้รับส่วนลดอีก 2,000 บาทเลยนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นตรงนี้นะคะ จะมีแค่ถึงเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ ยังไงเข้ามาดู 8 ขั้นตอนนะคะ ในการ trade up หรือว่า trade in นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่1นะคะ ถ้าตัวเครื่องของลูกค้านะคะ ออกจากระบบ iCloud ก็คือออกจากตัว Gmail นะคะ จากตัว Account เดิมของลูกค้าได้ ถ้าเป็นระบบของ iPhone ก็คือออกจาก iCloud ได้นั่นเอง ข้อที่2นะคะ โทรศัพท์ของลูกค้านะคะ สามารถเปิดเข้าไปที่หน้าโฮมได้ตามปกติ ข้อที่3นะคะ ตัวหน้าจอของลูกค้าไม่มีปัญหาในเรื่องของจอเขียวจอมืดนะคะ ข้อที่4นะคะ ตัวมือถือของลูกค้านะคะ สามารถโทรออกได้ตามปกตินะคะ โดยการ test การโทร ถ้าแค่โทรติดเนี่ยก็คือสามารถผ่านได้แล้วนะคะ ข้อที่5นะคะ โทรศัพท์ของลูกค้าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการซิมล็อกหรือว่าล็อกกับทางเครือข่ายใดๆทั้งสิ้น หรือว่าเป็นการติดสัญญากับเครือข่าย อันนี้ถ้าหากลูกค้าไม่มีการติดสัญญากับเครือข่ายนะคะ ก็สามารถผ่านข้อนี้ไปได้ง่าย ๆ เลยจ้ะ ข้อที่ 6 นะคะ ตัวหน้าจอของลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่เป็นกระจกด้านหลังหรือว่าด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ซึ่งในรุ่นเก่าๆเราเนี่ย มันจะมีตัวที่เป็นตัวกระจกหลังด้วย ถ้าเราตรวจสอบแล้วผ่านก็คือผ่านขั้นตอนตรงนี้ได้เลย ข้อที่ 7 นะคะ ตัวเครื่องของลูกค้านะคะ จะต้องไม่มีการบิดงอ ในที่นี้บิดงอหมายความว่าถ้าหากลูกค้าตัวเครื่องของลูกค้ายังใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่าตัวเครื่องบิดงอเห็นได้อย่างชัดเจนอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ข้อที่ 8 นะคะ ระบบทัชสกรีนนะคะของลูกค้าไม่มีปัญหา ซึ่งถ้าหากการเช็คของทาง Android ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดดอกจัน #0 ดอกจัน sharp แล้วโทรออกได้เลย แต่ว่าถ้าหากเป็นในระบบของ iPhone นะคะ ก็ให้ลูกค้าลองลากแอปต่างๆ เข้าไป ถ้าหากใช้งานได้ตามปกติก็คือผ่าน 8 ข้อขั้นตอนในการ trade in แล้วได้ราคาสูงสุดได้เลยนะคะ ซึ่งหลักๆเลยนะคะ วันที่ลูกค้าเข้ามา trade in หน้าร้านนะคะ ก็คือเตรียมแค่บัตรประชาชนนะคะ หรือถ้าหากบัตรประชาชนไม่มีหรือว่าหาไม่เจอก็สามารถใช้เป็นใบขับขี่ได้นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องของลูกค้าที่จะเข้ามา trade in นะคะ ซึ่งใช้แค่2อย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามา trade in แล้วก็ซื้อเครื่อง Samsung Galaxy S21 Series